สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Snowbest Ananza ค่ะ Welcome back to my beauty studio ค่ะ <laughs> คุณผู้ชมครับวันนี้กลับมาเจอกับน้อง Snowbest อีกแล้วค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับเบส วันนี้เบสพาคุณผู้ชมมาดู favorite อันที่ 2 นะคะ นั่นคือสินค้าที่มาจาก drugstore ทั้งหมดค่ะเบสคิดว่าการที่เรารวม favorite มาอยู่ในวิดีโอเดียวกันหลายๆครั้งเนี่ยคุณผู้ชมก็จะมี concerning ที่แตกต่างกัน บางคนก็ชอบสินค้าจาก Sephora บางคนชอบจาก drugstore บางคนชอบจาก High End เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเบสจะทำแยกเป็นซีรีส์แล้วกันนะคะ เพื่อสะดวกในการที่จะรับชมของคุณผู้ชมค่ะ เนื่องจากว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณก็รู้ว่าฉันเนี่ยช้อปปิ้งเยอะมากแล้วก็ฉันใช้เยอะมากไม่ว่าจะมาจาก Sephora High End หรือว่า drugstore นะคะ วันนี้มากับ favorite ของ drugstore ก่อนหลังจากที่คุณผู้ชมได้ดูMy Skincare Favorite ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาดู drugstore ว่าเบสมีอะไรบ้างที่เบสใช้และชอบในปีที่ผ่านมานะคะ ก็คือมี complexion มี color และมีทุกอย่างนะคะคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมเพิ่งมาดูน้อง Snowbest เป็นครั้งแรกนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เบสทำคลิปต่างๆค่ะ และอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ คุณผู้ชมจะรับการแจ้งเตือนเป็นคนแรกๆ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยค่ะ สาวๆจ๋ามาทางนี้มามุงกันเลยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เบสพาคุณผู้ชมมาดูว่ามี drugstore อะไรบ้างที่เบสชอบนะคะ drugstore เนี่ยก็คือเบสคิดว่าราคาไม่เกิน 1,000 บาทอะไรประมาณเนี้ยคือกำลังดีเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิน 1,000 บาทก็คือราคามันไปเทียบกับในส่วนของ Sephora หรือว่า High End ไปแล้วนะคะคุณผู้ชมซึ่งวันนี้เนี่ยราคาก็ประมาณ 400 300 อะไรแบบ 200 ก็มีอะไรแบบเนี้ยนะคะก็คือราคาน่าจะไม่เกิน 500 เลยนะคะคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมมาดูอันแรกก่อนค่ะ primer เนี่ยเป็น primer ที่เบสชอบทุกยุคทุกสมัยเบสรู้สึกว่าจริงๆ แล้วหน้าเราต้องการความ nude ความ glow เพื่อที่จะทำให้ผิวเราดูมีสุขภาพดี และสิ่งนี้ก็คือช่วยให้ผิวเบสสุขภาพดีมากนี่คือ Prime and Fine นะฮะจะเป็น Nude Glow Primer จาก Catrice นั่นเองนะคะคุณผู้ชม Catrice Cosmetic ทำ cosmetic ดีมากๆทำเครื่องสำอางดีมากๆเลยหลายตัวนะคะเบสรู้สึกว่าถ้าใครได้ลอง Catrice เนี่ยคุณผู้ชมจะชอบมากๆเลยนะคะซึ่งตัวนี้ทำไมเบสถึงชอบ มันปรับสภาพผิวให้ผิวเบสดูมีความเป็นผิวดูมีความอิ่มน้ำเหมือนคุณผู้ชมกินน้ำมาสัก 100 แก้วอะค่ะแล้วผิวมันดูอิ่มพอผิวมันดูอิ่มไม่ว่าคุณจะใช้step ต่อไป step หลังจากนี้เนี่ยมันทำให้ผิวคุณดูสุขภาพดีนะคะซึ่งวันนี้เบสใช้ทุกอย่างบนใบหน้าเบสเนี่ยตามที่เบสพูดรายการหมดเลยนะคะคุณผู้ชมจะบอกว่าเออทำไมไม่ใช้ดู ถ้ามันใช้ดูมันก็เสียเวลาในการแต่งแล้วมาพูดแล้วมาบรรยายแล้วก็ finally result ก็คืออยู่บนหน้าเบสอยู่แล้วนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยช่วยปรับสภาพผิวแล้วที่สำคัญคือมันช่วยให้ความชุ่มชื้นกับผิวเราด้วยนะคะ ที่มีส่วนผสมของ oil จากทับทิมนั่นเองนะคะคุณผู้ชมสามารถหาซื้อได้ที่คิดว่าน่าจะมีที่Boots Watsons แล้วก็มีEVEANDBOY นะคะคือเบสชอบมากสินค้าจาก Catrice นั่นเองนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะในปีที่ผ่านมาเบสไม่ได้มีรองพื้นที่เบสชอบจาก drugstore เนื่องจากว่าเนาะอยู่บ้านแล้วเราก็ไม่ค่อยซื้อรองพื้นแล้วเพราะเรามีรองพื้นจาก Beauty Blender Brow Foundation ที่เราชอบมากๆแล้ว แต่ว่าเราก็ยังไปสรรหาสิ่งนี้มาค่ะคุณผู้ชมนี่คือ Bourjois Healthy Mix Blend BB Cream นะคะอันนี้เคยรีวิวไปแล้วหลายคนก็บอก BB Cream ในยุคนี้ยังทันสมัยแล้วค่ะพี่คุณไม่ว่าอะไรก็ตามที่เป็น complexion ที่ทำให้หน้าเราดูสวยหน้าเราดูดีเนี่ยมันทันสมัยหมดนะคะซึ่งวันนี้เบสใช้pair เขาคู่กันทำให้หน้าเบสเนี่ยมี result ที่มีความนูดมีความแบบเฮ้ยมีความแบบผิวอิ่มน้ำมีความแบบ มีความแบบว่าเหมือนกับแต่ง high-end เลยแต่วันนี้คือ drugstore ค่ะคุณผู้ชม และอันนี้จะช่วยอะไรบ้างนะคะ แน่นอนค่ะช่วยให้ความชุ่มชื้นสำหรับผิวเราด้วยนะคะ บางคนเนี่ยผิวขาดน้ำแล้วแต่งหน้าแล้วลอกบางคนผิวมันอะไรแบบนี้ ซึ่งตัวนี้เบสรู้สึกว่ามัน balance ผิวไปได้ดีมากๆเลยนะคะ มันช่วย anti fatigue ก็คือว่าบางครั้งผิวหน้าเราดูห่อเหี่ยวอะไรแบบนี้มันช่วยยกหน้าเราได้ด้วยแล้วเบสรู้สึกว่าเบสชอบมากอันนี้เบสรีวิวไปแล้วเดี๋ยวเบสทิ้งให้คุณผู้ชมดูข้างล่างนะคะว่า BB ครีมตัวนี้มีรีวิวเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูข้างล่างนะคะคุณผู้ชมคะหลายคนถามถึงคอนซีลเลอร์ว่าเบสยังชอบคอนซีลเลอร์ของ Revlon หรือเปล่าเป็นคอนซีลเลอร์ลัก drugstore ที่เบสชอบมาตลอดวันนี้เบสมาตัวใหม่ค่ะคุณผู้ชมจาก Bronze นั่นเองนะครับ นี่คือ Bronze Bronze รู้สึกว่าจะเป็นแบรนด์สัญชาติสวิตเซอร์แลนด์นะถ้าเบสจะไม่ผิดนะอันนี้คือ Bronze Building Hydrating Concealer นะคะอันนี้ไปซื้อที่เดี๋ยวมองงามวงวานถ้าเบสจะไม่ผิดนะโอ้คุณผู้ชม เนื้อมันดีมาก มันไม่ช่วยให้ใต้ตาเป็น crease มันไม่ช่วยให้คอนซีลเลอร์ตกร่อง มันช่วยให้คอนซีลเลอร์คงอยู่ตรงนั้นเนี่ยตลอดเลยคุณผู้ชมเบสจะบอกคุณผู้ชมว่าสิ่งเดียวที่เบสไม่ชอบคือ wand หรือว่า applicator ของเขาเนี่ยไม่รู้สึกว่ามันไม่ใช่สำหรับทาลิปมากกว่า มันไม่ใช่สำหรับทาคอนซีลเลอร์ ถ้าสำหรับทาคอนซีลเลอร์เบสคิดว่าคือมันควรจะใหญ่กว่านี้นิดนึงแบบเหมือนของ Chanel เห็นปะมันมีความใหญ่ขึ้นมาใช่ไหมแต่ในตัวของ Bronze เนี่ย wand มันเล็กนิดนึงแต่ถามว่าเนื้อมันดีไหมเนื้อมันดีมากมันให้ความชุ่มชื้นสำหรับใต้ตาเบสมันไม่ตกร่องมันไม่ crease แล้วก็มันไม่ลอกอะไรแบบนี้ซึ่งแบบชอบมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้คุณผู้ชมคะมาที่แป้งจริงๆแป้งเป็นอะไรที่เป็นเลือกยากมากแล้วรู้สึกว่าโหยฉันเองก็ไม่ค่อยได้ใช้แป้งอะไรเยอะขนาดนั้นนะแต่ finally ก็มาหามาให้คุณผู้ชมได้นะคะแป้งตัวนี้เลยค่ะคุณผู้ชมเป็นแป้ง Pure Life นะคะเป็น Light and Luminous Loose Powder นะคะเป็นสีเบจจาก Yves Rocher ค่ะ หน้าตาคุณผู้ชมอาจจะบอกเฮ้ยไม่ค่อยคุ้นเลยแต่ไม่ใช้บ่อยมากคือวันที่อยู่บ้านหรือว่าวันที่ออกไปแบบซูเปอร์มาร์เก็ตไปอะไรใกล้ๆเนี่ย ทา primer ตัวนี้แล้วก็ตามด้วยแป้งตัวนี้ผิวหน้าคุณเหมือนกินน้ำมาประมาณ3ล้านแก้วอ่ะทำให้ผิวหน้าของเราดูสดใสผิวหน้าของเราดู bright โอ้ยดูนูดดูดีไปหมดเลยนะฮะก็เลยรู้สึกว่าแป้งตัวนี้เป็นส่วนผสมที่ดีมากๆเลยนะฮะแต่เป็นส่วนผสมเป็นสิ่งที่ไม่มีคนพูดกันแล้วตอนนั้นไปซื้อลด 50% ก็แบบเฮ้ยซื้อมาลองขำๆ200กว่าบาทก็แบบว้าว ถ้ามันลดหรือไม่ลดยังไงก็ตามนี่คือคุ้มมากๆเลยนะฮะไปลองหาตามได้ที่ร้าน Yves Rocher ทุกสาขานะคะใช้ดีมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับมาพูดถึงสิ่งต่อไปค่ะเป็น bronzer blush on แล้วก็ไฮไลท์นะคะหลายคนก็ถามว่าเฮ้ยมีด้วยเหรอครับพี่หนูไม่เคยเห็นพี่ใช้เลยจริงๆแล้วฉันใช้นะแกแต่ฉันไม่ค่อยมาแต่งหน้าให้ดูเท่านั้นแหละ bronzer จาก Kiko Milano จากจริงๆแล้ว Kiko Milano ตัวนี้เนี่ยเป็น Velvet Loose Mineral Beauty Powder นะคะมันไม่ใช่ bronzer มันคือ powder แต่บังเอิญที่ไปซื้อเนี่ยสีมันค่อนข้างเข้มที่จะเป็น bronzer ได้สวยมากคุณผู้ชมดูที่เวทปัดในวันนี้มีความเป็น bronzer มีความแบบว่าไปอาบแดดที่แคลิฟอร์เนียมานะคะคุณผู้ชม Kiko Milano เนี่ยเป็นแบรนด์จากอิตาลีแต่ว่าเบนไม่เคยซื้อที่อิตาลีเลย ซื้อที่อเมริกากับที่ฝรั่งเศสตลอดเลยนะคะ ซึ่งใช้ดีมากและที่สำคัญคือไม่รู้สึกว่ามันมีคุณภาพที่ดีเกินราคา บางครั้งราคาแบบ5เหรียญอะไรแบบนี้แต่ว่าเหมือนแบบว่า 50 เหรียญนะเออดีเกินไปอะนะครับผู้ชมอยากแนะนำมากเลยและเบนรู้สึกว่าเบนมีผลิตภัณฑ์จาก Kiko Milano หลายอันมากในส่วนของตัวที่เป็นfoundation ที่เบนชอบปีที่แล้วใช่ไหมและปีนี้เบนก็ยังชอบผลิตภัณฑ์จาก Kiko อยู่นะคะ อันนี้ชอบมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม blush on ปีนี้เบนพูดตามตรงว่าเบนซื้อแบบ influencer brand เยอะมากดังนั้นเลยเบนก็เลยไม่ค่อยมี blush on ที่เป็น drugstore นะคะ แต่ถ้า blush on drugstore ที่ให้เบนพูดแล้วดีเบนขอยกให้ Canmake ค่ะ เนื่องจากว่า Canmake เนี่ยทำ blush on ออกมาได้ดี แล้วก็ติดทนนานแล้วก็สวยเวลาปัดบนหน้าเบนเบนรู้สึกว่ามันมีความ luxury นะคะแต่สิ่งที่เบนรู้สึกว่าใช้งานไม่ได้คือแปรงเขานะคะไม่รู้ให้มาทำไมนะคะ แต่ในส่วนของตัว blush เนี่ยสีดีสีสวยติดทนนานนะคะ ที่สำคัญคือให้ดูแบบหน้าเราดูสุขภาพดีก็คือชอบมากๆนะคะ มีส่วนผสมมีความมุกๆอยู่ตรงข้างบนนะแต่ไม่ใช่shimmer นะคะ แต่มันแบบเออเลิศมากเลยอ่ะคุณผู้ชมก็ไปลองหาตามได้นะคะสำหรับ Canmake ตัวนี้ค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะไฮไลท์ drugstore ไม่เคยบอกคุณผู้ชมว่ามันหายากมากที่จะดี แต่ในปี 2020 เนี่ย drugstore ออกไฮไลท์ดีหลายยี่ห้อ แต่วันนี้เบสขอมาพูดถึงตัวนี้ค่ะ และนี่คือ Choose Your Glow Highlighter Palette นะคะ มาจากแบรนด์ Essence ค่ะคุณผู้ชม Essence รู้สึกว่าจะเป็นแบรนด์ในฝั่งของเยอรมนีนะคะคุณผู้ชมเป็นแบรนด์ที่เป็นวีแกนนะคะ มันน่าจะเป็นแบรนด์แบบว่าในเครือคล้ายๆกับ Catrice อะไรแบบเนี้ยเยอรมันเหมือนกันดีมากเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม ซึ่งใน palette นี้เนี่ยประกอบไปด้วย 3 สีให้คุณผู้ชมดูนะคะ นี่เลยนะฮะประกอบไปด้วยสีCandlelit Glow Major Glow แล้วก็ Summer Glow นะฮะใช้ได้ทุกฤดู บอกตามความตรงว่าใช้ได้ทุกฤดูสำหรับคนที่เริ่มปัดไฮไลท์อยากมีไฮไลท์ drugstore ดีๆ ไปเลยทำไมต้องรอแกอันนี้ดีมากนะคะ สีCandlelit Glow เนี่ยคือไว้ใช้ปัดเกือบทุกวัน สี Major Glow แน่นอนสีออกมีความเหลืองๆนิดหน่อยเหมือนกับคุณเปิดไฟให้ใบหน้าคุณ แล้วก็สี Summer Glow เนี่ยไปใช้ทุกวันในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้นี่อยากแนะนำให้ทุกคนเนี่ยลองหาดูนะคะเออไม่มีข้อเสียเลยนี่ไม่เห็นข้อเสียนอกจากกล่องเป็นกระดาษนะ แต่ว่ามันก็พกพาง่ายสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ สุดท้ายพูดถึงอายแชโดว์นะคะ eyeshadow palette ปีนี้เบสขอยกให้ Revolution ตัวนี้ค่ะ คุณผู้ชมโอ้ยสีสวยมากคุณผู้ชมดูดิสีสวยมากเป็นสีแบบว่านี้เลยออกโทนคาเฟ่คาเฟ่ชมพูน้ำตาล มีความ day to night แบบคุณหาที่ไหนได้ ราคาไม่ถึงพัน แต่ว่าได้คุณภาพโคตรดีเลยค่ะคุณผู้ชม ข้อเสียอย่างหนึ่งคุณผู้ชมดูที่ข้างหน้ามันเริ่มเลอะแล้วใช่ไหมเนี่ยมีข้อเสียคือมันเริ่มเลอะแล้วก็เลยรู้สึกไม่ค่อยชอบ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเนี่ยมันเริ่มจะหลุดแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยรู้สึกว่าอันนี้ก็คือไม่ชอบอย่างเดียว แต่ว่า texture เนื้อสัมผัสสี เอาไปเลยค่ะ ชอบชื่อสีด้วยแบบสีแบบ Espresso Arabica Drip Babyccino Instant Green Foam Bean Caffeine Java ซึ่งสีแต่ละอันเนี่ยมันเข้ากับบุคลิกภาพของความเป็นกาแฟได้ดีมาก แล้วรู้สึกว่าเราเป็นคนชอบกินกาแฟมาก เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้คือตอบโจทย์ความชอบของเราส่วนตัวด้วยนะคะคุณผู้ชม ไม่มีลิปนะคะ เนื่องจากว่าปีนี้เราก็ขายลิปของเราเองนะคะนั่นคือ Chapter One Beauty ค่ะคุณผู้ชม เราก็ชอบของเราเพราะเนื่องจากว่าสิ่งที่เราทำมาเราตอบโจทย์ความชอบตัวเองนะคะ ซึ่งเบสหาลิปหลายๆยี่ห้อที่มีความ matte แต่ว่ามีความ soft ติดทนนานนะคะ แล้วก็มีความละมุนปาก ซึ่งเบสหาไม่ได้เบสก็เลยต้องทำออกมาเองนะคะนั่นก็คือแบรนด์ Chapter One Beauty ค่ะ แน่นอนค่ะลิปของ Chapter One Beauty มีความ soft matte มีส่วนผสมของบำรุงเยอะมากนะคะ และที่สำคัญคือติดทนนาน แล้วก็สีสวยมี pigment ที่ดีมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมก็ฝาก Chapter One Beauty ไว้ให้คุณผู้ชมได้พิจารณาแล้วก็ฝากไว้ในอ้อมใจเพื่อนทุกคนด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีอะไรใหม่ๆออกมาเบสจะมาอัปเดตคุณผู้ชมฟังอีกทีนะคะคุณผู้ชมคะและนี่คือ favorite ของ Drugstore ที่เบสเอามาบอกคุณผู้ชมทั้งหมดนะคะในปีที่ผ่านมาคือ เอาตรงๆ เราก็ไม่ค่อยได้ใช้เมคอัพในปีที่ผ่านมาเพราะเนื่องจากว่าเราอยู่บ้านมากกว่าออกข้างนอก แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย คือไปคิดว่าคนที่ซื้อเมคอัพมันก็หยุดไม่ได้ใช่ไหมเพราะเรายังคงคอนเซปต์เดิมค่ะ Don't let your beauty closet empty ค่ะ อย่าปล่อยให้โต๊ะเครื่องแป้งหรือเคาน์เตอร์เครื่องสำอางที่บ้านของคุณเนี่ยว่างแอนขาดค่ะ because beauty is an experience ค่ะ เพราะความสวยคือประสบการณ์สำหรับวันนี้นะคะ ฝากคลิปไว้ให้คุณผู้ชมได้ดูด้วย ลาไปแล้วเจอกันคราวหน้าสำหรับ favorite ต่อไปเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ว่าจะเป็น favorite อะไร ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ